สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะเราเข้าสู่ช่วงข่าวเก็บตกกันอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะข่าวเล็กๆสั้นๆมาจากแคปชั่นบ้างมาจากภาพหลุดในคลิปบ้างนะคะเอามาเล่าสู่กันฟัง ค่ะข่าวแรกนะคะเป็น เมื่อคืนนี้ก่อนที่เขาจะเดินทางออกจากพัทยงพัทยาแล้วก็เริ่มเคลื่อนขบวนกับดงดอกกันนี่นะคะก็มีการ ไปกินอาหารเป็นปิ้งย่างทะเลที่ร้านแห่งหนึ่งที่มีเอ่อ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีชื่อว่าพี่นาฮ่องกงอะไรเนี่ยเป็นคนจ่ายให้ทั้งหมดก็สามสิบกว่าหัวนะคะคิดว่าเป็นไอ้ปิ้งย่างอย่างนี้อาหารทะเลอย่างนี้ก็น่าจะหัวประมาณสักสามร้อยก็คงหมดไปหลายตังค์อยู่แต่พี่นาเขาคงรวยแหละค่ะรวยก็สามารถจะจ่ายให้คนพวกนี้ไปล้างผลาญกันได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ ทีนี้ก็มีการถ่ายภาพกันเอ่อ ก็ต้องถ่ายคลิป ขนาดไม่ได้จ่ายค่าอาหารแต่ก็ต้องถอนทุนคืนนะคะก็ต้องมีการถ่ายคลิปกันเราจะเห็นได้ชัดว่าแอดมินวิวเนี่ยนางแอดมินนางแอดมินอวบอัดของช่องอีเถิกเนี่ย ก็พยายามที่จะเหมือนกับจะโปรโมทว่าเห็นไหมไม่ได้มีการกีดกันเออน้องนาจานะเขามานั่งกินด้วยกันอยู่ในโต๊ะเดียวกันนั่งใกล้กันก็ยังได้คุยกันพยายามจะเจาะพยายามจะซูมตรงนี้โดยไม่คิดว่าเออพยายามจะซูมที่เด็กแต่สิ่งที่คนมองก็คือ อืม สิ่งที่คนมองก็คือมีคู่หนึ่งใกล้ๆกันนั่งตรงกันข้ามกันปิ้งย่างให้กันส่งสายตาหวานฉ่ำกันอาจจะนัดแนะกันอีกหรือเปล่าว่าคืนนี้ห้องใครดีอะไรทำนองนี้เนี่ยนะคะนี่แหละค่ะบางครั้งการทำอะไรโดยไม่คิดให้ดีแล้วก็พยายามแต่จะเอา คิดจะได้ยอดวิวเพราะตัวเองได้ผลประโยชน์จากเอ่อส่วนแบ่งของ YouTube นะคะ ยิ่งเจาะตรงไหนให้เป็นประเด็นคนยิ่งดูเฮ้ย คู่นี้เขา มีอะไรกันหรือเปล่าอุ้ยทำไมติดกันตลอดอุ้ยทำไมอย่างงู้นอย่างงี้มีปิ้งนู่นมีปิ้งนี่มีย่างให้กันด้วยเหรอ อะไรทำนองนี้คนก็จะไปเจาะดู คลิปนั้นเยอะ เขาก็จะได้ค่าจ้างได้เงินเดือนเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นบางทีแอดมินคนนี้อาจจะไม่ได้ทำอะไรเฟ้อฟ้าทะเลอะทะล่าหรอกค่ะแต่จงใจขายเพื่อนจงใจขายพวกเดียวกันเองเพื่อให้ได้เงินเยอะขึ้น ก็ต้องดูกันต่อไปค่ะว่าเขาจะโดนตำหนิอะไรบ้างหรือเปล่าที่บางทีถ่ายภาพมั่วๆแล้วทำให้คนเห็นความกากีของคนในนานั้นได้นะคะ ค่ะจากนั้นแอดมินคนเดิมอาจจะโดนตำหนิก็เลยมาทำคลิปใหม่เพื่อที่จะยืนยันว่าเอ่อหลังจากที่ลูกคนโตเนี่ยมานินทาเพื่อนว่าเป็นแอคสาวเป็นสาวแตกอย่างงู้นอย่างนี้แล้วเขาก็ยังคบกันดีอยู่ยังสนิทสนมกันดูก็เลยมาทำซีนซึ้งๆที่สองคนเขานั่งส่งสายตายิ้มหวานนั่งใกล้กันหัวเราะหัวเราะต่อกระซิบกันเหมือนคู่รักหวานแหวว ออกมาให้ประชาชนได้ตกตะลึงอีกว่าเออ เขาดูสมกันดีเนาะเด็กสองคนนี้ <laughs> คือยิ่งพยายามจะแก้เนื้อแก้ตัวมันก็ยิ่งเห็นชัดว่าอะไรมันเป็นอะไรค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอยู่เฉยๆปล่อยไปเป็นธรรมชาติดีกว่าไม่ต้องตามแก้ตัวตามสร้างภาพกันนั่นหรอกยิ่งสร้างภาพยิ่งเห็นค่ะนิ้วที่กรีดอย่างนี้สายตาที่ช้อนมองกันหวานฉ่ำนั่งใกล้กันไหล่กระทบกันอะไรแบบนี้มันเห็นชัดอยู่ค่ะเนาะมันอยู่เฉยๆดีกว่าอย่าพยายามไปสร้างภาพเลยยิ่งสร้างยิ่งเสีย ส่วนข่าวนี้ก็อย่างที่เล่าให้ฟังนะคะมีการเริ่มกันแต่เนิ่นๆให้ เอฟ ซี โอนเงินเข้าไปเพื่อที่จะจองนางรำพยายามจะหาให้ได้ถึง หนึ่งพัน คนในก่อนวันที่สิบธันวาเพื่อจะจะไปฉลองไอ้ผีงูห้าต่อนกันเป็นการบวงสรวงอีกครั้งหนึ่งครั้งยิ่งใหญ่เอานางรำ หนึ่งพัน คนเริ่มจองตั้งแต่ตอนนี้มีคนโอนเงินเข้าไปบ้างแล้ว หนึ่งพัน คนรวมเป็นจำนวนเงินถึง สามแสน นะคะทีนี้ต้องน่าสงสัยว่าไอ้เงินตรงนั้นยังไม่ทันจ้างแต่เงินเข้าไปอยู่ในบัญชีของของไอ้คนประกาศของอิสระแล้วเนี่ยไอ้เงินตรงนั้นมันจะนอนอยู่ตรงนั้นเฉยๆหรือจะมีการเอาไปหมุนก่อนหรือเปล่าเหมือนรอบอื่นๆเหมือนครั้งอื่นๆไอ้ข่าวที่รับเงินมาแต่ไม่ไปสั่งซื้อของเพราะดันเอาเงินไปหมุนซะก่อนเนี่ยมันจะเกิดเรื่องอย่างนั้นเกิดขึ้นไหมเงินถึง สามหมื่น ใช่ไหมคะนะก็ต้องรอดูกันค่ะแต่ก็นึกขำว่า ทำมาหากินกันรุ่งเรืองดีเนาะกับการจ้างนางรำไปรำยวบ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 เออบางคนอาจจะคิดว่าเออแค่สามร้อยเองไม่เป็นไรฉันจ่ายให้คนที่ฉันรักได้แต่คิดบ้างไหมว่ามันมีตัวกลางมันมีตัวเรียกรับมันมีอะไรแล้วถ้าสมมติเงินนี้ไปแล้วเนี่ยนะคะสามแสนเขาเอาไปหมุนก่อนถึงเวลาไม่มีเงินจ้างนางรำแล้วจะเกิดอะไรขึ้น แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ก็ต้องรอดูกันค่ะ ว่าจะเหมือนกับกรณีเดิมที่รับเงินมาให้ไปสั่งซื้อของแต่กลับไม่สั่งซื้อหรือเปล่ารอดูกันต่อไปค่ะ ส่วนสองภาพนี้นะคะเป็นหลักฐานที่ไว้ตบปากเอ่อทนายนิทัศน์นะคะที่บอกว่าใครมีหลักฐานว่าเอ่อมีการโอนเงินจากป้าต้อยมาให้เขาเนี่ยให้เอาหลักฐานมาเลยค่ะนี่ค่ะสลิปเห็นชื่อนิทัศน์อยู่นะคะเห็นวันที่อยู่ว่าโอนเมื่อไหร่อะไรยังไงเป็นปีหกห้านะคะเห็นชัดแล้วก็อีกอันนึงเป็นโพสต์ที่เขาพูดถึงป้าต้อยกับนางแคนาดานั้นปีหกสี่อันนี้มาตบหน้าตรงที่ว่าบอกว่าเขาเพิ่งรู้จักเพิ่งมามีปฏิสัมพันธ์กับป้าต้อยเนี่ยปีหกห้าปีหกสี่เขายังไม่รู้จักอันนี้เป็นหลักฐานชั้นดีชัดเจนว่ามีการพูดถึงมีการคุยถึงถ้าคุณไม่รู้จักจริงๆคุณจะมาออกตัวแทนเขาออกตัวล้อฟรีขนาดนั้นเหรอคะแถมยังมีโพสต์ที่เคยบอกว่าได้รับเงินจากผู้ใหญ่ใจดีเป็นค่าจ้างให้ไปทำคดีชัยพลอันนั้นก็เป็นของปีหกสี่เช่นกันค่ะดังนั้นเป็นไปได้ว่านิทัศน์เนี่ยจะได้รับเงินจากเอ่อต้อยเนี่ยหลายครั้งตั้งแต่ปีหกสี่มาหกห้าก็ได้อีกรอบหนึ่งได้ค่าอะไรก็ไม่รู้อาจจะเป็นไอ้ค่าที่เขาอ้างว่าไปยบยวบ ที่มีการโอนเงินกันและมีการจัดนางลงนางรำอันนี้ปีหกห้าเนี่ยอาจจะเป็นเงินยอดนี้ก็ได้แต่ไอ้ยอดสามแสนกว่าเกือบสี่แสนเนี่ย มันเป็นของปีหกสี่ ที่เป็นค่าจ้างทำคดีนะคะอันนี้ก็จะเป็นการเอามาหลักฐานมาชี้ให้ดูกันว่าสิ่งที่นิทัศน์พูดกับความจริงนั้นมันฟ้ากับเหวอย่างไรมันหน้ามือคือกระหลังตีนอย่างไรว่างั้นเถอะค่ะ ส่วนข่าวนี้เอามาตบหน้าไอ้ขาหมูโดยเฉพาะช่วงนี้พอมีดราม่ามากๆและมีการขู่ถอนตัวถอนการติดตามนะคะหลายช่องก็จะไม่กล้าขยับตัวเพราะกลัวโดนถอนการติดตาม เอ่อหลายช่องอยู่นิ่งๆแล้วก็รอจังหวะใครเพียงพล้ำกูโดดซัดนะคะแบบเดียวกับที่ไอ้ขาหมูกำลังทำอยู่เนี่ยแหละค่ะบอกออกมาเลยว่าอย่าดึงผมเข้าไปเกี่ยวผมเป็นกลางผมไม่ยุ่งผมรู้จักทุกคนผมเป็นกลางผมไม่ยุ่งอะไรกับใครเลยแต่ก็จะเอาคลิปดูดคลิปคนนู้นด่าคนนี้เอามาลงอยู่รัวๆถัดมาภาพที่สองที่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องดราม่านี้ดราม่านี้มันเริ่มมาจากป้าต้อย นะคะมีการพูดว่าตัวเองโอนเงินให้มูลนิธิเนี่ยสี่แสนโอนเงินให้ทนายตั้มสี่แสนแล้วก็มีการคัดค้านบางคนว่าหลักฐานอยู่ไหนบางคนว่ามีการโกหกบางคนว่าเงินสี่แสนจริงๆแล้วไม่ได้เข้ามูลนิธิแต่ไปเข้าที่สวีเดนไปเข้าที่อื่นอย่างนู้นอย่างนี้ก็มีการ งัดหลักฐานมา แย้งกันว่างั้นเถอะของคนสองฝั่งฝั่งหนึ่งก็จะมีเจ้าปู่กับไอ้ธนันเข้าคู่กันแล้วก็มีพวกลูกกระจอกกระจอกอีเล็กๆทั้งหลายนะคะสนับสนุนเจ้าปู่อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีนิรนามป่าช่างแม่งแล้วก็เป็นปกรณ์แล้วก็มีกบที่พยายาม tag team กันจะพูดความจริงว่าจริงๆแล้วเจ้าปู่เป็นคนอย่างไรหลอกลวงอะไรอย่างไรไม่ได้เป็น คนรวยไม่ได้เป็นนักธุรกิจจริงๆก็มีการงัดอะไรตรงนี้ขึ้นมาสำหรับดิฉันดิฉันจะงัดตรงนี้ค่ะว่ามีหลักฐานจริงๆว่านายณทีเนี่ยได้เคยมีการติดต่อกับป้าต้อยเจ้าปู่ ก่อนหน้าที่เจ้าปู่จะออกมาแฉทนายตั้มว่าทนายตั้มได้เงินไปสิบล้านมีการตกลงว่าเรียกเงินไปสามล้านแล้วต่อรองเหลือสองล้านเมื่อสิบเอ็ดเดือนก่อนที่ฉันบอกว่าการแฉครั้งนี้มันเคยแฉมาแล้วนี่แหละค่ะตอนนั้นเนี่ยนายณทีได้รับรู้ ดูในคลิปนะคะป้าต้อย ตอนนั้นเขาจะชอบคุยกันกับเออเจ้าปู่ ก็จะมี โทรศัพท์คุยกันอยู่เป็นประจำประจำตอนนั้นเจ้าปู่เนี่ยอยู่ที่เยอรมันกับผู้หญิงคนหนึ่งโดยที่ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้แอบเข้าไปแล้วก็แคปไอ้พวกอย่างนี้ไว้หมดเป็นหลักฐานว่าเจ้าปู่ติดต่ออะไรกับเจ้าต้อยบ้างเช้าตื่นขึ้นมาถึงก็จี้จ๋าหวานจ๋อยกันโทรคุยอะไรกันนานๆนี่เป็นหนึ่งในบรรดาแชทที่ดิฉันจะมีดิฉันจะมีแชทอีกชุดนึงยาวๆที่เป็น special ของเจ้าปู่กับป้าต้อยแล้วจะบอกว่าทำไมเจ้าปู่ถึงได้เรื่องนี้มาเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจากคนที่ชื่อว่ายายต้อยอเมริกาเป็นคนเล่าอะไรทั้งหมด และเป็นการพูดก่อนหน้าที่ทนายจะถอนตัวด้วยนะคะไม่ใช่พูด หลังจากนั้นนะคะประมาณเดือน ประมาณเดือนพฤษภานะคะก่อนหน้าที่จะมีตีงูตีทนายแล้วทนายโกรธจนถอนตัวก่อนหน้าอันนี้แน่นอน อันนี้เราจะเห็นว่ามีการพูดบอกว่าเออเนี่ยเออนาทีโทรมานาทีโทรมาคุยอย่างนู้นอย่างนี้แล้วก็มีการให้เบอร์นาทีนั่นแปลว่าจริงๆแล้วนาทีกับป้าต้อยเนี่ยติดต่อกัน เข้าถึงกันอยู่ตลอดเวลาวันนี้จะมาบอกว่าผมไม่รู้เรื่องไม่ได้คุณเคยเข้าอยู่ในกลุ่มของพวกที่มีการเตรียมที่จะบีบให้ทนายตั้มถอนตัวเพราะป้าต้อยเนี่ย บอกกับทุกคนว่าจะให้เงินอุดหนุนอย่างน้อยล้านหนึ่งผลิตภัณฑ์และจะจ้างทนายใหม่ให้ด้วย ถ้าทนายตั้มเอ่อเอาทนายตั้มออกไม่ทำคดี ไม่ทำคดีนี้และเอานิทัศน์เข้ามาทำแทนจะมีเงินอุดหนุนให้นาทีก็มีการติดต่อคุยกันทันทีเขาติดต่อคุยกันได้ไม่ยากเย็นเพราะอะไรรู้ไหมคะทั้งนาทีทั้งนางต้อย เป็นลูกศิษย์พระอาจารย์พลนางต้อยเนี่ยคุยกับพระอาจารย์พลมาก่อนนาทีเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์พลมาก่อนเขารู้เขาคุยกันมาก่อนค่ะอันนี้เป็นหลักฐานว่าวันนี้นาทีจะมาบอกว่าอย่าดึงผมเข้าไปยุ่งไม่ได้หรอกค่ะเพราะตอนที่มีการวางแผนที่จะให้ทนายตั้มถอนตัวจะเปลี่ยนทนายเนี่ยคุณอยู่ในแผนการนั้นด้วยคุณรับรู้มา ทุกอย่างว่า ใส่ร้ายทนายตั้มว่าอะไรยังไงบ้างทนายตั้มเอาเงินไปเท่าไหร่ทนายตั้มได้เงินไปเท่าไหร่ทนายตั้มโกงเงินอย่างไรมีนางต้อยนี่พูดชัดเจนว่าบอกกับชัยพลชัยพลรู้แล้วชัยพลโกรธมากอย่างนู้นอย่างนี้อันนั้นเป็นก่อนหน้าที่จะตีงูตีทนายที่จะมาการถอนตัวนะคะ มันมีหลักฐานทุกอย่างเราจะเห็นว่าต้นทานเกิดจาก ปากของนางต้อยนี่เองที่หลังใบไปให้คนนู้นดูนิดนึงคนนี้ดูนิดนึงและไอ้สิ่งที่เอาไปให้ดูก็จะมีแคปที่อีนางอีดอกนางแคนาดาเนี่ยคุยกับทนายตั้มสันดานเป็นแบบนี้จริงๆค่ะคุยกับใครแล้วแคปเอาไว้แล้วก็ส่งให้คนอื่นดูสันดานแบบนี้ชาติชั่วค่ะต้องบอกว่าอีลูกพ่อแม่ไม่สั่งสอน นี่แหละค่ะจะเห็นได้ชัดว่าคนพวกนี้ พอถึงเวลามีปัญหาแล้วทุกคนจะพยายามจะลอยตัวผมไม่เกี่ยวทุกคนพยายามจะเลี้ยง เอฟ ซี เอาไว้ไม่อยากเข้าไปยุ่งในดราม่าแต่จริงๆแล้วจ้องอยู่ว่าใครพลาดกูซ้ำ ตอนนี้ดิฉันว่าเจ้าปู่โดนหลักฐาน งัดมาฟาดหน้าหลายอันนิทัศน์ที่เข้าข้างเจ้าปู่ก็โดนตบหน้าด้วยสลิปหลายอันดังนั้นเนี่ย ถึงอีกฝ่ายหนึ่งจะเป็นช่องเล็กๆกว่าคนดูไม่มากแต่หลักฐานเขาแน่นกว่าดิฉันเชื่อว่า มันจะทำให้คนหลายคนเริ่มเห็นว่าเฮ้ย นี่มันอะไรกันวะ นั่นแหละค่ะแล้วพอเริ่มมีตรงนี้พอมีหลักฐานมาเยอะๆเดี๋ยวไอ้พวกที่ตอนนี้อย่าอย่าดึงผมเข้าไปเกี่ยวนะครับอย่าดึงผมเข้าไปเกี่ยวนะครับจะโดดออกมาซ้ำเจ้าปู่ทันทีค่ะเดี๋ยวจะมีการงัดกันว่าพระอาจารย์พลด่าไอ้พวยเพราะเจ้าปู่นี่แหละด่าพระสมเกียรติเล่นพวยเพราะไอ้เจ้าปู่นี่แหละด่าสมเกียรติ จะถูกงัดออกมาอย่างนี้กันหมดรอดูกันต่อไปค่ะ เดี๋ยวจะหาว่ามีแต่ข่าวหนักๆนะคะวันนี้ก็ดูข่าวน่ารักน่ารักกันบ้างตกลงเอ่อ ออฟฟิศของเมเดเนี่ยตอนนี้ต้องกลายเป็นเอ่อเมเดซาลูน beauty salon ไปซะแล้วค่ะเพราะเป็นที่แต่งตัวของเด็กๆที่ไปลำน้องตองน้องพลอยน้องมุกก็จะไปแต่งตัวแต่งผมแต่งมีการสางเหากันด้วยนะคะ <laughs> ก็เด็กๆก็ไปแต่งเนื้อแต่งตัว แต่งหน้าทาปากกันที่นั่นก็ถือว่า เป็นการดูแลของเอ่อช่องมดที่ให้ความอนุเคราะห์แก่เด็กๆให้มีที่นั่งพักเย็นๆระหว่างเอ่อรอลำอะไรทำนองนี้นะคะก็ต้องขอบคุณฝั่งสวรรค์ด้วยที่ดูแลเด็กดีกว่าฝั่งนรกนะคะ อันนี้ต้องยกความดีความชอบความเป็น มีความเป็นแม่มากกว่าอีเถิกเยอะเลยว่างั้นเถอะถึงแม้ต้องบอกว่าตูดใหญ่กว่าแล้วใจก็กว้างกว่าด้วย เราต้องตบท้ายกันด้วยจอมขี้ขลาดตาขาวค่ะแต่ก็ต้องเห็นใจเขานะคะเขายากจนมานานตอนนี้เริ่มมีรายได้เยอะขึ้นจนสามารถซื้อรถใหม่ได้แต่ก็ยังผ่อนอยู่นะคะทีนี้เนี่ยรายได้ที่เอาต้องเอาไปผ่อนรถก็คือเป็นสติ๊กเกอร์เป็นเงินจาก YouTube เนี่ยแหละนะคะก็เลยต้องถนอมรักษา ผู้ติดตามเอาไว้ตอนนี้ก็ออกมาแทบจะยกมือท่วมหัวว่าผมหยุดแล้วครับคืออย่าดึงผมเข้าไปเกี่ยวนะครับผมขอร้องล่ะเท่านี้ขนาดผมไม่พูดอะไรคนก็ถอนการติดตามนั้นคือออกมาเรียกว่าแทบจะกราบตีนและบอกเลยว่าคนที่สำคัญที่สุดสำหรับเขา มากกว่าไอ้พวยนี่ก็คือ เอฟ ซี เขาต้องตามใจ เอฟ ซี ถ้า เอฟ ซี ไม่ให้ทำอะไรเขาก็จะไม่ทำ ก็ถือว่ามีความกล้าหาญที่เอ่อ จะอธิบายตรงๆเลยว่าตัวเองไม่ได้เป็นข้างไข่ข้างแคมไอ้พวยนะไอ้ที่ว่าผมรักเขาเนี่ยจริงๆก็คือหมายถึง เอฟ ซี เอฟ ซี ไม่ให้ทำก็ไม่ทำตอนนี้ก็เลยขอหยุดไม่อยากจะอย่ามาอ้างผมอย่าเอาผมเข้าไปยุ่งอย่างนู้นอย่างนี้กันขึ้นมาทีเดียวเชียวค่ะก็รู้สึกว่าคือถ้า แก่จนถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยนะคะต้องมาประกาศตรงๆว่าผมเลือกเงินครับผมเลือกผลประโยชน์ครับเป็นความกล้าหาญแบบหนึ่งแต่ก็เป็นความน่าสมเพชเวทนาอีกแบบหนึ่งเช่นกันค่ะ